เนื้อนี้จากเพลงอะไร
พระภาวนา
ผ่านไปนานไปนานเหลือเกิน
ความนิมิตเหรอความนิมิตเหี้ยอะไรวะ
ภาวนา ภาวนาให้เธอ
คน ไรยูเพลงเหี้ยอะไรเพลงมาลายูอ่ะโอ้ยเหี้ยยอมแล้วเดี๋ยวไม่ไหววะ
บอดี้สแลม แสงเดีย
แสงแดดพ่อมึงไง
ยูโอโล
ตอนนี้แสดงเพลง UFO ยอมไหมยอม
ยอม
ยอม
โอ้ย
โอ้โหมันยาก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 
เพลงสุดท้าย แม่งพูดกันเมื่อกี้ไอ้สัตว์
แสงแดดแม่ และการแข่งกันในรอบนี้ผู้ชนะก็คือเฟรม เฮียผู้แพ้ก็ต้องโดนตี
โอ้ยตีกี่รอบเลยไอ้สัตว์